เมื่อเวลา 18:03 น.วันที่ 30 เมษายน 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธียกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระประธานพระวิหาร พระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง ณ วัดมหาวนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินออกจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปยังลานจอดเครื่องบินพระที่นั่ง หน้าพระตำหนักที่ประทับ AGG 00 ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานี แล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดมหาวนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ครั้นเสด็จถึงเสด็จเข้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง พระประธานพระอุโบสถทรงกราบ ก่อนเสด็จออกพระอุโบสถไปยังพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง เสด็จเข้าพระวิหารพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธาน พระวิหารพระเจ้าใหญ่อินทร์แปลง ทรงกราบ แล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงยืนหน้าพระราชอาสน์ ประทับพระราชอาสน์ทรงศีล